ครู่ที่เราเพิ่งถ่ายให้ชมข้างในมาใช่ปะพอเราเดินข้ามสะพานมาข้างหลังนิดนึงเราก็มาเจอกับนี่ค่ะ สุสาน เป็นสุสานที่น่าจะใหญ่ที่สุดในกลาสโกว์นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้เนาะ ก็เราเดินต่อมาเรื่อยๆ แล้วก็ฝนก็เริ่มตก แล้วเราก็มาเจอสุสานโดยบังเอิญจริงๆจะบอกว่าสุสานเนี่ยไม่ได้อยู่ใน plan เลยนะ เรา plan มาแค่มาดูโบสถ์เฉยๆ
ที่เราพูดอะ มาสุสานทีไรแล้วฝนชอบตกอุ๊ย ลมเกือบไป <laughs> ลมเกือบไปเลย ลมแรงด้วยอะหนาวด้วย มาสุสานทีไรแล้วฝนชอบตกเป็นเรื่องจริงจ้า อันนี้มาที่กลาสโกว์ก็ยังตก เฮ้ยเราว่าที่นี่เขาทำสุสานแบบไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่อ่ะ หรือว่าเพราะมันอยู่บนเนินเขาด้วยมันก็เลยแบบไม่ค่อยน่ากลัวมันดูโปร่งๆแบบ ดูโปร่งๆอ่ะบอกไม่ถูก ก็ดีนะแบบเขาทำดีอะดูดีเห็นวิวเมืองด้วย แบบแกคิดดูว่าสุสานเนี้ยมันต้องอยู่สูงขนาดไหนที่แบบแกมองลงไปอะและแกเห็นวิวเมืองตรงนั้นอะดูดิ เชี่ยแบบสูงอะฉันเดินมาสูงมาก แต่สวยนะแบบทำบรรยากาศดีวะ ที่เนี้ย ดูดิฝนตกด้วยบรรยากาศดีไหม พาหมามาวิ่งเล่น ทุกคนเขาจัด layout สุสานที่เนี่ยแบบว่าไม่น่ากลัว แต่ว่า พอเดินมาอยู่พักนึงแล้วเนี่ยแล้วก็ หันไปมองคือไม่เห็นใครแล้วหมายถึงว่าคนที่เขาเดินตามๆกันขึ้นมาไม่รู้เขาเดินไปไหนกันหมดนะตอนเนี้ย แล้วฝนก็เมื่อกี้ฝนตกแล้วตอนนี้ฝนหยุด บรรยากาศดีนะแต่ว่าดูดีไม่มีใครแล้วไม่มีแบบไม่มีเลยอ่ะ เขาเดินไปไหนกันหมด
ซึ่งถือได้ว่าวันนี้เป็นวันแรกของเราในกลาสโกว์นะคะ เพราะว่าเพิ่งนั่งรถมาจากอีดินเบิร์กสักช่วงประมาณตอนเที่ยงๆนี้เอง จะบอกว่าเริ่มชอบเมืองนี้แล้วว่าถ้าเกิดแบบสุสานยังสวยขนาดนี้ ถือว่าวันนี้เป็นวันที่แบบ อิ่มเอมใจ fulfill ใจฟูมากสำหรับคนที่ชอบอะไรที่แบบกุ๊กกูกุ๊กใจแบบเราแค่ได้ดูโบสถ์กับดูสุสานนี่ก็ฟินมากแล้ว แต่ว่ายังมีวิดีโออีกมากมายในการท่องเที่ยวในเมืองกลาสโกว์นี้ แล้วก็จะพาไปดูไฮแลนด์สกอตแลนด์ด้วยเพื่อนๆ แล้วก็จะพาไปดูเนสซีที่ล็อกเนสด้วย ทุกคนอยากดูไหม อยากดูก็ติดตามนะคะ คลิปต่อไป ฉันมีคลิปที่รอให้ฉันตัดอีกอยู่ประมาณเกือบ 10,000 คลิปทุกคน แต่ว่าเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่ที่ฉันจะเลิกขี้เกียจคุณแม่ <laughs> ทุกคนอย่าเพิ่งหนีหายกันไปไหน ขอบอกว่าเดี๋ยวเราพาเที่ยวอีกฉ่ำๆแน่นอน